ไม่เผ็ดหรอก
ใช่ โอ้ยน่ารัก
ตายมีเด็กฝึกหัด
ปกติ
มาก
มาแล้วตอนนี้
ปกติกินส้มตำพริกครึ่งเม็ด โอ๊ยไม่ถ้าไปเมืองไทยบอกว่าห้าม ต้องล้างครกให้สะอาดเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย เพราะว่า
แมวฉันถ้าเรามาซื้อมันไม่มีจะ มันไม่มันไม่มีที่จะซื้อ
อ้าวลืมเลยเนี่ยว่า
ข้างหน้าไงเพื่อน
จริงๆว่าคราวนี้นะ มันกำลังเหมาะเลย
เพื่อนๆตีนไก่
ใช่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 
ในการทำคอนเทนต์นั้นด้วย
ใช่
อันนั้นมันจาน
นี่ก็ต้องมีถาดใหญ่ๆดิพี่เหมือนแบบจาน
ก็ฉันน่ะถาดฉันเนี่ยนั่นน่ะถาดฉันลูลูกมานี่ แม่ตำส้มตำให้กิน ตายละ ถ้าตำส้มตำฉันนะ จะบอกให้
อ้าว
หืม
ตำเลยคุณนาย
อืม
วันนี้ใส่ชุดแดงมาตำส้มตำเลยนะจ๊ะ จะบอกให้ วันนี้เป็นวันเลิกงามงามดี อือหือเอากินนี้ใส่ปูได้แซ่บๆปลาร้านัวๆมา
ใจร้ายกับน้องแล้ว
ไปละไปธนา
ครึ่งเม็ดได้เท่านั้น
นาเดีย เอาธนาทำไร
อะไรจ๊ะ
มานี่มาช่วย
ฮะจะเอาอะไรมั่ง
พี่ธนาทำอะไรอยู่คะ
ก็นี่ไงกำลังจัดเลยจ้ะ
ว้ายเก๋ไก่แซลมอนอะไรนะสูตรนี้
แซล แซลมอนดองน้ำปลาแล้วก็เอ่ออะไรนะสาหร่ายจ้า
เดี๋ยวไอ้นี่ไป
ฟิวชั่นมาก
ห่อห่อ
ฟิวชั่นมาก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าแซ่บๆจ้ะ
โอ้ตาย
ผักสดๆ เมื่อกี้เห็นคะน้าแบบยอดคะน้าด้วยนะพี่
ไอ้นั่นยอดไอ้นี่อืม
ยอดอะไร
ส้มตำฉันอะง่ายๆนิดเดียว ฉันจะบอกเธอให้ ไม่มีอะไรยุ่งยากอะห้าหกห้าหกหกหายหมด
แคทเอาอะไรมั่งแคท
ฮะ
จะให้เราเอาอะไรมั่ง
แซ่บขนาดกินกระดูก
บอก
กะลีกะลาดเลยสิพี่
กะหรี่กันลาด
อ้าว
มันมีฉันดื่มอยู่คนเดียวสิเนี่ยเธอดื่มไหมเนี่ยไม่มีใครดื่มกับฉันกินอยู่คนเดียวนะกู
ไม่ได้ครับ
ฮะ
นาเดียเปล่านาเดียดื่มเปล่า
ไม่
ดื่มเขาจะเอาน้ำใส่แก้วเล็กเธอแล้วกันนะ
ดูดิมาอีกแล้วอะ
เธอไปชอบนาเดียมากเลยอ่ะมานี่ลูลูมา
เขาจะอดไม่ได้กับแซลมอนหรอกพี่
เอาให้เขาชิ้นหนึ่งไม่งั้นก็
สุดท้ายอะเอ้ยพี่
ฮะ
มันไม่มีคำว่าชิ้นเดียว
ให้ไปกินแล้วพอเขาจะต้องมานั่งอยู่เนี่ยแล้วมานี่ฉันจะมาอยู่เขา
มันก็ต้องติดใจ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีก
มาอยู่กับไทยโอ้ยท้องเสีย
เอาลองลองเลยว่าว่าว่ามันจะกินหรือเปล่านะ
ก
มันเขาอิยากรู้เฉยๆมาลูลูมาทางนี้
น เดี๋ยวดูเลยนะ เดี๋ยวได้กระโดดงำมาอีก
ไป
ระวังระวังมือมานี่มามานี่มา
ติดใจแซลมอนแน
เออ่ไปหาแม่ไปหาแม่
เขามาอยู่กับฉัน
ๆ พี่ก็เพราะพี่เลี้ยงแบบนี้แหละ เขาจะกระโดดขึ้นโต๊ะ
เผ็ด เผ็ด เฮ้ย เผ็ด
เอาพริกให้กินเลยสิ
เผ็ดนั่นน่ะเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วคราวนี้ก็จะเข็ดแล้ว
เผ็ดเผ็ด เผ็ด
จะเข็ดแล้วไหม
พี่อะไร
เผ็ดเผ็ด
เข็ดแล้วไหมลูก
มันเผ็ดลูลูมันเผ็ด
ไม่อร่อยมาก เดี๋ยวดูนะ
กินกินเขาอยากเขาอยากรู้เฉยๆเขาอยากรู้จานนั้น
ขออีกอันนี้
ดูสิ
เขากำลังมอง เดี๋ยวลองป้อนอีกสิว่าว่าจะกินไหม
ขี้แตก
ไม่เอาแล้ว
แซลมอน
อืม
แช่น้ำปลา เอาไหม
ให้แมว ไม่เอาแล้วจ้ะคราว
เข็ด
เห็นไหมกิน
นี้เข็ดแล้ว
สมควรแล้ว
เออ
วันนี้ไม่กระโดดมาแล้ว
ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องเอ้ากินก่อน กินอะไร กินผัก
ไม่รู้จักพริกสิบเม็ดซะแล้ว
ขอ
ดีมาก ฉลาดหรือยังคะ
อยากรู้
นี่
ชอบนาเดียไม่กลัวนาเดียเป็นทะเลาะกับมัน
ดูสิมันชอบนิสัยเดียวกัน นิสัยแมวแมวเนี่ย
นั่นเป็นสีสันของ
มันเป็นนิสัยแบบ
แว่นตา
ฮะ
ตาแว่นตามา เขาบอก
แว่นตาฉันอยู่นี่ฉันถอดมองไม่เห็น
อืม
อืมใส่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามุมนี้ใช้ได้ยัง
นาเดียกดหรือยัง
ได้มันเป็น
โกดหมดแล้วโกดหมดแล้วโกดหมดแล้ว
เชื่อฉันดิ
กดไปหมดแล้ว
ลูกสาว ลูกสาวนั่งเฉยๆแล้วลูกเอ้ย
รสชาติเป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่ใช่กล้องพี่มันยังไม่เปิดพี่พี่พี่มาเปิดกล้องพี่ก่อน
อร่อย
กล้องพี่เนี่ยยังไม่ไป
เปิดแล้วกล้องฉันอะ อุ๊ยสวยมาก ลูลู perfect go like that โอเคลูลูเอ้ย
คือแบบว่า
เออนั่งงั้นแหละลูกนี่แล้วขยับไปไหนนะ
ดูกล้องนี้
หมุนให้มันออกมาสิกล้องอ่ะ แมวฉันมันก็อยากจะเป็นดาลงดาราอะเขาบ้างเผื่อจะเป็นแมวมองแมวมองเนาะลูลูเนาะ
อ่าโอเค ได้เลย ได้เลยจ้ะ
สงสารมันอ่ะไอ้นาเดียสงสารมันไม่ไล่มันไปเลย ให้มันนอนอยู่นี่แหละ เออมันนอนเฝ้าเธออยู่นั่นแหละ
เออเออ
มันทำไมชอบฉันขนาดนั้นน่ะ
ใช่ชอบนาเดียมาก
จ้องหน้าครับอืมอย่าเอามือโดนมัน
เอาละ มาละ มาละ
อืม
ลองสิ
จริงๆไก่ชอบนาเดียไม่กลัวนาเดียเป็นทะเลาะกับมัน
ดูสิมันชอบนิสัยเดียวกันนิสัยแมวแมวเนี่ย
อืมเป็นสีสันของ
แซลมอนดองน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ
มันเป็นนิสัยแบบ
ข้างหน้าน้องจาทำมากเลยเพื่อน
สรุปแล้วสรุปแล้วเปิดเลยเปิดแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็หิวตา อุ้ยหิวตาลายไปแล้วไม่สนใจแล้ว
เขาหิวเขาหิว เออเขาหิวของเขาเขาหิวของเขา
นาเดีย จะตายแล้วเนี่ย
กินไปเถอะเอา
เขาหิวเขาหิวโธ่กล้องมองไม่เห็นอาหาร
มองไม่เห็นอาหารเลยธนาจัดอาหารมาสวยหรูเลยเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่เห็น
ไม่ไม่ไม่พี่เดี๋ยวเอากล้องเราอีกตัวหนึ่งไป
ไม่เห็นอาหาร
เดี๋ยวมาจัดให้
นี่ค่ะเพื่อน
เขามีกล้องสามตัว
ผัก ผักนะ
ใช่ใช่
อืม
ผักแล้วก็
อืม
แตงกวาค่ะ นี่แพทแกจะถึงไหมเนี่ยมัน
กินไป
มันนั่งแห้งกันมากเดี๋ยวนะ
ถึง อืมนะอืมหิวแล้วนาเดีย กินข้าวก่อน อืมเอาเรือกิน ผักก็มีเนี่ย อืม
เผ็ดไหม
เอาไว้ หิวอืม
ไหนไหนเดียว
เอาไป
ไปจ้า นี่ไงคะ
จานนี้อะไรพี่ธนา
ปลาแซลมอนดองจ้า
แซลมอนดองน้ำปลาคีโต
ใช
กินแล้วผอม
่คีโตกินแล้ว
กินแล้วไม่อ้วน
กินแล้วผอม ทุกคนกินแล้วผอมไปด้วยกันจ้ะ
ร้านนี้ไม่มีแป้ง
กินแล้วผอมและ
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด
นะเนี่ย
สวย
ด้วยนะ นี่นี่เราก็แรป
โอ้ยแมลงวันก็มา
แล้วก็แรปแบบนี้ไง เออ
ตีนไก่ก็มี
ไม่ยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อนเผื่อมันอาจจะรสชาติกลมกล่อมแล้ว
กินอะไรไม่ถูกครับเพราะมันอร่อยมาก อืมแซ่บมากเลยส้มตำ
อืม
ถูกใจมาก
อืม
เดี๋ยวดูจะน้ำตาไหลละ
อืม
อ่าน
นี่ฉันจะบอกให้ดูไอจีของเขามาค่ะ
อืม
รู้ป่ะเขามีอะไร
ทำไมมีอะไร
คางลัมโบกินี่
จริง
โอ้
โอ้ย
เปล่า
ย
พี่อย่าแซวพี่อย่าแซวค่ะ
โอ้ ยโอ้ ยโอ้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 ย
อะ
น้องขายค่ะน้องขายทุกอย่างค่ะ
ไป อื
มี
ม
ประมาณว่าเฟอร์รารี่เลมโบกินีเอาอะไรอีกอะคะ แบบว่าโรลส์รอย
โอ้
ราคาแบบว่าคุยกันได้นะคะ แบบว่าหาไม่ได้ในอเมริกาค่ะ ไม่ใช่ของก๊อปของแท้
เอา จะลองนั่งมันบ้าง
สวยๆทั้งนั้น
สวยๆโอ้โหอย่างนี้ต้องแอบไปส่องเขาบ้างอะเนี่ย
เอากล้องส่องไว้
ไปเลยไปเลย
ฉันก็มัวแต่
คะ
รับล้าง
ยุกยิกยุกยิกต้องไป
อ้า
เออเออ
ส่องนางต้องแอบไปไปดูไอจีนางซะแล้ว
ว
ว่าเป็นยังไง
ก็ยี่
ดูก่อนไปดูก่อนมันจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่า
ไม่ยี่ห้อหนึ่งชื่ออะไรมีเฟอร์รารี่เหรอเฟอร์รารี่ก็มีนี่ใช่ไหม
เฟอร์รารี่ยังไม่ลงเลยพี่วันก่อนเพิ่งลง
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เออ
แลมโบกินีไปค่ะ
ได้ลองไปดูเลยมันมีเขามีหลายยี่ห้อ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนะคะเฟอร์รารี่เป็น
เนี่ย
limited
ป๊าด
คันละล้านสองเองค่ะล้านสอง
โอ้โหเลิศค่ะ โอ้โห นี่ยอด follow สามสี่แสนป้าไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้ ย
ไม่ธรรมด
แค่ลงร
โอ้โห
า
ถไปคันเดียวค่ะอุ้มคนมาเต็มค่ะถามราคากันใหญ่เลยค่ะ
เออ อะไร
น้องขายค่ะน้องขายน้องขายค่ะ
ป้าด พี่ จะเกิน
กลับมาทำอาชีพเดิมขายรถดีกว่าค่ะ จะได้รวย
โอ้
เกาะผัวพอแล้วนะคะ
ยังไงเราจะได้เอาถอยไว้สักคันหนึงไหมธนา
เอาราคาพี่จะ
ไป ดีนะ
ฮะ
ตกใจ ราคามือ
ก็ดีนะ
เธอก็ไปเปลี่ยนเครื่องบินมาเป็นเลมโบกินี่
สอง เอ
ชาย
เครื่องบิน
อใช่
คุณชาย
ที่มีสะสมไว้นั่น
ไหม
โอ้
นะ
ยคุณชายไปแน่
คนตายไปอะ
นี่นี่ก็พี่ธนาก็ไม่ธรรมดานะคะ เนี่ยแบบว่ามีเครื่องบิน
อะ
เออ
ส่วนตัวกี่คันใช่ไหมแหมหนูก็อยากจะเปลี่ยน เอารถหนูไป trade กับเครื่องบินสักคันได้ไหมพี่
เปลี่ยนมา เออมาแอบเปลี่ยน
มา ของคุณชายค่ะ
อุ้ย
แหมนะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ยอด
ทำมาหากินอะไรกันเนี่ย
ยอด
มาก
มาอะไรกินกันอะไรกันเนี่ยเนี่ยนะไปเที่ยวกับพี่ๆเนี่ยนั่งเครื่องบินส่วนตัว
นั่ง
ใช่ไหมน่า
เดี๋ยว อืม
ลงรถเข้าโรสรอยมารับ
เขาชวนนั่งดูไม่กล้า นั่งของเขากลัว
อืม อืม เออ
พี่จะตกใจพี่แบบว่าคือจริง
ขึ้นที่สูง
ๆ แล้วเนี่ย พี่รถมือสองที่เนี่ยนะ ราคาดีมาก
เออ
อืม
นะใครอยากรู้ราคาถามมาค่ะกลิ้งกลอง
อืมติดต่อนาง
ไม่
นะ
ได้กิ้
บอกเหรอ
ติดต่อ
งก้อง
ไม่บอก
ได้นะคะ
ได้
เหรอไม่บอกตอนนี้เหรอ
อ่ะเราจะตกใจราคาพี่อ้าวถามว่าโรลส์รอยคันหนึ่งเนี่ย
หรอ
ถ้าออกห้างเท่าไหร่สี่แสนเหรียญเนี่ยค่ะ ประมาณสี่สักห้าแสนเหรียญ
อืม
โอ้สีซะ
แต่ถ้าพอมือสองปุ๊บนะว้าวถามมา
โอ้ย
ตก
ซื้อได้แล้วกัน
ไปมือสอง
ถอย
อ้าวซื้อได้แล้วกันพี่
ฉันซื้อได้ไหมเนี่ย ฉันก็จะถอยมาดูดูเล่นสักคันหนึ่งได้ไหมฮะ
อืม ได้ค่ะ
ฮะธนาจะว่าเธอเลยว่าเธอไปส่องช่องนาเดีย ฉันก็ไปส่องช่องเธอมาเหมือนกันแหละไปแอบส่องเพื่อนมาเพื่อนสาวไปถึงไหนแล้วตอนไหนแล้ว นางก็จะก็
เป็นไง
ช่องพี่นา
กินอย่างเดียวใช่ไหม
นะเป็นไง
ไม่เรื่องของเรื่องเน้นกิน เน้น
อ่า
เออ
จอยกับเพื่อนๆ แล้วก็เกี่ยวกับชีวิต
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มวิดีโอเข้าไปอีก
ไม่ healthy มาก healthy มากช่องพี่นานะ แบบว่าไปตามดูอยู่ก็แบบว่าอะไรแบบสูตรอาหารคีโตเนี่ย แบบว่าเลิศค่ะกินแล้วผอมสวย
ทำไม ใช
ใช่ไหมคนตามไม่น้อยเท่าไหร่แล้วพี่
่
ไม่เยอะหรอกไม่
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะ
เออ โอ้แต่ยอดวิวไม่ใช่น้อยๆแต่แต่ว่าอาหารคีโตนางนี่โอ้น้ำได้ลองแล้วอร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะ
อุ๊ยขอบคุณ
อ่าสูตร
พูดถึงแล้วอร่อย
มากเพื่อนเพื่อนขอบคุณมาก
สูตรสุดยอดเลยนะสูตรดีมาก
นะ
สูตรดีมาก
น้ำจิ้มนางนี่รสเด็ดคีโตอ๋อบอกหมดย่างธนามาให้ฉันอีกนะว่าติดใจ
อ่า
สูตรไม่ใส่น้ำตาล แต่ไม่ใส่น้ำตาลตั้งแต่อร่อยใช้ได้
ดีใจที่เพื่อนชอบ
อืมเลิศ
แบบว่าเห็นเห็นหวานหวานเงียบๆแบบเนี้ย แบบซุ่มมากค่ะ อย่าบอก
มีแต่ของกินเรื่องกินให้ขอให้บอก
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์นางก็มีแนวแบบเซเลบใช่ป่ะคราวที่แล้วเราไปทำไมไปขึ้นเครื่องบินกันแบบเป็นไง ไม่ธรรมดานะมีเพื่อนๆแบบไฮโซเซเลบขนาดนี้
เป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะ
นี่นี่เขาทำวิดีโอไว้ด้วยนะช่วงตอน
พี่แพท
ใช่
ที่เราวันเกิดอะเนาะเขาก็ทำไว้
เห็นไหมเก๋
ใช่
อยู่เออ
ไก๋สุดๆอ่า
อืม
เราก็เก็บวิดีโอเขาไว้อยู่
แต่ไม่มีใครแรงเท่าพี่แพทหรอกนะ
เก็บไว้ดู ใช่
น้องๆมาเรียนรู้จากพี่
มันถูกต้องแล้วจะสู้ฉันได้ยังไง
สุดยอด
ๆโอ้โหค่ะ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 
โอ้
ต้องน้อง
ยนี่เรา
ค่ะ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 
คารวะ
มาแค่แค่
ค่ะค่ะค่ะ
น้องคารวะนี่
สีแค่สีชุดก็รู้แล้วว่าใครมันเหนือกว่าใครเว้ย
ค่ะ
ให้มันรู้
ค่ะเดินเดินเข้าบ้านมาตกใจ อุ้ยพี่แพทติดงาน
ให้มันรู้ซะบ้าง เนี่ย เจ้าแม่
เจ้าแม่ค่ะค่ะค่ะ
เจ้าแม่นะ เออ
เออ อืม อืม คนด่าเป็นล้าน
คนตามสามล้าน
อันนั้น
ใช่ไหมคนตามสามล้านมันด่ามาล้านไม่เป็นไร
ด่าไปล้านกว่าแล้ว
อ้าวเหรอ
ที่เหลือเงียบ
เออหมายถึงด่ากลับเหรอพี่แพท
เออไม่
ได้
ไม่ได้
ดูก่อนเนี่ยดูลาดราว
เราแฟนเพจที่รักที่เคารพกันงามๆไม่ด่าเราจะอืมเรากล่าวไว้บอกแบบว่า
ด่ามาทำไงคะ ด่ามาทำไง
เงียบค่ะหุบปากเงียบ
อ้าว
ไม่มีเลยมีไม่ค่อยด่า
จริงเหรอ นึกว่าแนวพิมพ์ริพาย
ฝนตกหรือเปล่าฟ้าอ๋อไม่มีนะคะสะอาดปลอดโปร่งไม่มีฝนไม่เคยเด้ไม่ตกช่วงนี้ฝนไม่ตกนะหน้าหนาว
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เออไม่มีเพราะฉะนั้นไม่มีฟ้าร้องฟ้าคำรามเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เอาไม่มีเอาไม่เคยด่าก็เงียบหุบปาก
เออ
เป็นคนเรียบร้อย
ค่ะ
ใช่ไหมเรียบร้อยมากเลย
เรียบ
ใครมาก็เรียบหมด
เรียบหมด
มาร้อยก็แบบเรียบไปหมด
โอ้ที่ฉันเองก็ไม่ กวาดหน้าเสือเช็ดกลับไปเรียบหมดทำช่องน้องใหม่ของเรา
อืม
ช่อง
I am Hotel Life นะคะ I'm Hotel Life by Nadia Lin ฝากช่องด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
อ๋อ
อ่า
นะคะ คือน้องน่ะก็แบบว่าตลอดเวลาหลาย ๆ ปีเนี่ยก็แบบ
อ่า
เอ่อไปทำธุระต่างๆรอบจักรวาลก็
อ่าอ่า
อืม
อ่า
แบบว่าก็อยู่โรงแรมมากกว่าอยู่บ้านไงพี่นะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเอาเอาเอาวิดีโอที่ไปอยู่ตามที่ต่างๆมาแชร์
อ่า
ก็เผื่อพี่ๆแบบว่าดูแล้วก็ติชมรับชม เออไม่ใช่อะไรนะภาษาไทยเขาว่าไงนะคะ
อ่า อ่าฮะ
ดูกันแล้วก็ติชมกันเข้ามานะคะ แต่ว่าฝากฝากช่องด้วย
ฝาก
อืม
กด subscribe
ก็หวังว่าจะแบบว่ากดไลค์กด Subscribe นะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครดูเลย
อืมเริ่มไงเพิ่งเริ่มไง
เพิ่งเริ่มนางเพิ่งเริ่มแต่ว่า
เออ
จะเริ่มทำช่องแต่นางไปทั่วไปหมดแล้ว แล้วก็
ใช่
อ่าก็แบบว่าไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อะนะคะ
คลิปคลิปวิดีโอเก่าๆไว้มากมาย อืม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบว่าห้องพักที่เป็นแบบว่าห้องสวีทแบบว่าที่เรายังไม่เคยค่อยเคยเห็นกันใช่ไหมแบบ presidential suite
อืม อืม อ่ะ
อ่า
อ่ะ
หรือไม่ก็แบบว่าสวีทไซส์แบบใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะไปดูนะ แล้วก็มันก็จะมีคล้ายๆแบบ trick นิดนึงว่าถ้าอยากไปอยู่ห้องแบบนี้แล้วทำไงใช่ไหมในราคาที่อยู่ได้เหมือนเรา
อืม อืม
อืม
ไปอยู่เป็นเดือนอยู่ราคาเท่าไหร่ได้ก็
อืมอืม
กิ้งก้างมาถามกันได้ มันจะมี trick นิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้นะ
อืม
ดีมากเลยเนาะ
คะงั้นก็แบบว่าฝากฝากช่องด้วยนะพี่ๆ
อ่
ได้
ค่ะ
าได้เลย
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ
ทั้งสองช่องด้วยระหว่างช่องธนา USA กับช่อง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ภาษาอังกฤษคุณแพทเองช่อง
ค่ะ
I am Hotel Life ค่ะ I am Hotel Life นะคะ
I am Hotel Life
ธนาเอธนาเอยูเอสเอ
นะคะ อ่าธนา
อ่าค่ะ
USA นางก็จะกินกิน สวยๆ น่ารักน่ารัก
ชีวิตใช่แต่งตัวสวย
ไม่ใช่กินกินค่ะ healthy ใช่ไหมเป็นแบบ
healthy ด้วยกิน
ๆตี้
ช่องเป็น
แล้วก็เฮฟกิน
สวย
กินแล้ว healthy อ่า
กินแล้วก็กินอาหารที่ healthy แล้วไม่อ้วน
อ่าแล้วก็
ๆใช่
เมื่อ
ผิวดีแบบพี่ธนาแบบนี้นะคะอืม
เออเมื่อก่อนนางอ้วนมากนะเดี๋ยวนี้นางกินเงี้ยนางพุบพุบพุบลง
เออ
อืมกินแล้วไม่ผอม
เลยนะไม่ต้องไปสั่งคอลลาจงคอลลาเจนมากิน
ใช่ใช่
แล้วเขามีสูตรอาหารของนาง
อื
ว่าทำอาหารยังไงจะได้
ม
อ่าฮะ
ดูหุ่นดีดูผอม
นั่นแหละค่ะ คือฝากคำถามว่าคือจะถามพี่แพทอยู่นะ
อ่ะ ว่า
ว่าทำยังไงให้
อืม
ผัวแบบติดงอมแงมไม่หนีไปไหน
ทำไงไอ้คนเก่ามันก็ทิ้งทิ้งกูไปมึงจะให้กูติดยังไง
ปีปีหนึ่งไงหนูอยู่กับแบบอยู่บ้านไม่ถึงร้อยวัน
เออทำไง
แบบเนี้ยผัวรักผัวหลง
หนี
คือหนีผัวไปก่อนไง
โอ้หนีมันไปก่อน
ก่อนจะให้ผัวมันหนีไป
อ้าว
อ๋อ
โอ้โห
เราต้องมีเทคนิคหนีมันไปก่อน
ใช่พี่ๆจริง ๆ ค่ะ
ต้องหนีไปก่อนเหรอ
ต้องหนีไปก่อน ถ้าอยู่ด้วยกันทุกวัน
มันทำไงได้หนีมันไม่ได้ของมันดีติดมันอยู่งี้แหละ
นี่แหละเป็นปัญหา เราเราเรารู้เราก็จะต้องใช้แบบว่าแนวแบบว่า มีสติพี่มีสติรู้ตัวว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้เราจะแบบเคยเห็นในหนังไหมแบบชอบมากเลยชอบมากแต่อยากให้เขารู้อะฮะหลงเขามากเลยแต่อยากให้เขารู้ต้องเก็บแบบวางเนื้อวางตัว
มันก็เข้าใจถามกูนะจะเอา
อย่าเป็นของตายในมือ
จะจะเอาผู้ชายไหนมันจะรักกูแล้วก็อีคนเก่ามึงก็ทิ้งทิ้งกูไปกูจะไปเที่ยวไง
ก็เพราะว่า ก็เพราะว่ารักรักจริงใจออกหน้าออกตาแบบนี้ไงพี่
อ๋อใช่ไหมเราก็ไม่ออกหน้าออกตาไม่จริงก็ไม่นั่นมากับมันมาก
แพ็คกระเป๋าไว้
เออแพ้กระเป๋ารอ
ไม่ใช่ไม่มีกระเป๋ารอผัวจะเรียกไปเที่ยวไหน เอ๊ะหนูหมายถึงว่าเคล็ดลับเนี่ยพี่ก็ต้องแพ็คกระเป๋าไว้ ใช่ไหมคะ
เออ
พอพูดจาไม่รู้เรื่องปุ๊บ
เออ
นั่นขับรถไปบ้านพี่ธนาเลย
เออ
แล้วพี่ธนาพาขึ้นเครื่องบันเครื่องบินเจ็ตแม่งไปเวกัสเลยอย่างเงี้ย
ธนาไม่เปิดรับอ่ะ
เที่ยว
เนอะ
ธนา
เลย
เนอะไหม
บอกธนาไม่รับมุกอ่ะ มันบอกไม่รับมุก
ไม่รับรู้
วันหลังเนี่ยวันหลังมันต้องมีแผนการกันซะหน่อยนะพี่แผนการ
ธนาบอก
โอ๊ย
มากับนั้น
แผนการ แผนการ แผนการที่ผัวจะรักจะหลงก็ต้องทำแบบนั้น
ธรรมะ
อ๋อ
หนูแต่งงานมาแรกๆนี่นะพี่ซื้อตั๋วเครื่องบินมารอไว้เลยที่
อืม อืมแผนการ
อ่า
บ้าน
อ่า
คือว่า
อืม
งอนปุ๊บนะพรุ่งนี้
อืม
ซื้อขึ้นเครื่องเลยค่ะ
เออ
อืม
อืม
อย่างนี้แหละ อยู่ด้วยกันไม่เคยไปไหนเลย
เออ เออ
เพราะรู้ว่าเมียเร็วมากถ้าเกิดพูดผิดใจคำเดียวพรุ่งนี้ไปมันอยู่ไหน
เฮ้ยมัน ไม่ มันเฉพาะเคสหรือเปล่าเนาะ
ไม่จริงพี่มันใช้ได้ทุกเคสทุก
ถ้าถ้าอย่างนี้ไปมันบอกไป
เฮ้ย
กรณี
ทั้งคู่เหรอ
แล้วกลับมานะ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่
อีไปมันตามกลับไอ้นี่ไปมันบอกว่ามึงไปแล้วมึงไปรับมึงยังกลับมาอีกนะ
มึงไปเลย ไปเถอะ
แล้วพี่แพทจะตกใจเคล็ดลับนี้
อ
พอพอเราพอเรารู้ปุ๊บนี่นะพี่รับรองตกใจ
ี เหรอ เหรอ
โอ้เขาเป็นกันทุกคนเมื่อก่อนตอนเด็ก
เออ
ๆ เนี่ยนะ มีแฟนนะก็เป็นคนใจดีชอบหืมเปย์เปย์เหมือนพี่แหละสายเปย์ใช่ไหม
เออ เออ
เออ
มีแฟนหลอกลวงกันหมดเลยพี่ก็ไปนั่งดูสาวๆที่เขาร้ายๆก็มองแบบอุ้ยทำไมผัวหลงนะ
เออ
คนมันร้ายไงนะ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่
อืม
เออ
แต่โตมาเนี่ย
อืม
จนแบบมาได้แฟนแบบสามีปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนว่าทำท่าไม่รักเลยตลอดเวลา
เออ
แต่แบบว่าคือนั่นแหละผัวรักผัวดูแลผัวกลัวเมียจะหนีไปตลอดเวลาเดี๋ยวเมียงอนแล้วเมียไม่ไม่อยู่บ้าน
ต้องทำเป็นปลาที่มันดิ้นได้
เอาปลาดิ้นได้อะทำปลาดิ้นเซปลาดิ้นปลาดิ้นอ่ะปลาดิ้น
จะทำมันที่ตายแล้ว ฮะ
ปลาดิ้นได้
มันต้องดิ้นได้ มันต้องเป็นนกที่มีปีกอยู่ตลอดเลยว่า
อ่า อ้าวทำซิ
อืม
นางเนี่ยจะสอนให้มันรู้มีปีก ให้บินได้ตลอด อย่าไปหงอ
อ๋อโอเคโอเค
อย่าไปนั่นมันกูก็พร้อมไปทุกเมื่อ
ได้ได้ได้
ปลาดิ้นได้เอาทำปลาดิ้นสิ
เออกูพร้อมไป
การดิกดักดุกดักปลาดิ้นได้อ่าอย่าทำปลาตายอ่ะปลาตายสิปลาตาย
ดึกดักอย่างเงี้ยดิ้น
อ่าปลาตายแบบนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ
ไป
เอ๊ะเรากำลังเข้าคลาสอยู่นะเนี่ย
เพราะว่า เวลาปลาตายอยู่ในกะละมังมันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็น
เหม็น
ไม่น่ารัก
ไม่มีคนซื้อขายไม่ออก
เหมือนกันนะอืม
ปลาโอ้ปลาเป็นน่ากินเนาะเธอสดเนื้อหวาน
อ้าว
เอาโอเค
ปลาเป็น
รู้เรื่อง
เออปลาเป็น
อ่ะรู้
ปลา
หวาน
เรื่อง
เป็นปลาเป็นปลาเป็น
ปลาเป็น
ตอนนี้เราอยู่กันกำลังอยู่ในคลาสนะคะ
อ่านกมีปีก
เป็นปลา
นกมีปีกนกมีปีกนกมีปีก
นกมีปีกก็บินพร้อมที่จะบินเลย
ทำท่านี้นกมีปีก
อ๋อท่านี้
นกมีปีกอ่ะมึงเอาใหม่ปลาเป็น
เอาท่านี้
ปลาปลาเป็นปลาเป็นปลาเป็นอ้าวนกมีปีก เออ แบบนี้รับรองค่ะ ไม่มีใครไปไหนใช่ไหม
เออจำไว้ธนา
อ่ะดีนะ พอจะไป พอจะไปทำไง
เบน
บิน
อืมไปบินขึ้นไหมล่ะเห็นไหม
แบบคืน โอ้ยหนูอะ
ก็เข้า
เข้าใจยัง
เข้าท่านะเข้า
เข้าใจ
เข้าใจ
ท่านะ
เข้าใจเนี่ย
ยังพี่
เออ
เออ
สัจธรรมติ้ง
แล้วค่ะ สาธุถ้าจะทำ
สัจธรรมค่ะทุกอย่างเป็น
ปลาตายก็ไม่มีคนซื้ออะเนาะเหม็น
ต้องทำให้ผัวรู้
เนาะ
ราคามันตก
ว่า
เออ
อ่ะใช่ไหม
โอเคโอเค
ปลาตายก็ราคาหนึ่งปลาเป็นก็ราคาหนึ่งอ่ะตลาดนัดมีขายปลาเป็น
ต้องให้ผัวรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย อ่า
เออ
ราคาหนึ่งราคาปลาตายราคาหนึ่ง
ได้ได้ได้อ่ะโอเคโอเคโอ
ใช่ไหม รู้ยัง
รู้รู้รู้
เครู้แล้วรู้แล้ว
อ่า แล้วเนี่ยต้องเป็นสัจธรรม ให้ผัวรู้ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องไม่เที่ยง
สาธุ
ฉันไม่ใช่ของเที่ยง
อ่า
อืม
ของแท้ใช่ไหม
ของ ของแท้ไม่เที่ยงอืม
อ่าไม่เที่ยงไม่อยู่ตรงนั้นตลอดไป
อืม เออ
อ่า
เออ
อย่างนี้แหละ เขาถึงจะแบบว่ารักและหลง
อืม เออ
ดูแลทนุถนอม
เอออย่างเงี้ยต้องเรียนยังไง
เออใช่
เนาะ
เนี่ย
ไหม
เก่งนะเนี่ย
เอ้
ฉันได้ฉันเนี่ยต้องเอา
เนี่ย
จากนางมา
เอ
ย
ฮะ
อ
ไม่เคล็ดลับส่วนตัวเลยอะไม่อยากบอก
ได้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 
เลยต้องหนีไปนอนตามโรงแรมต่างไงพี่ที่บ้านยังมีห้องนอนจัดเอาไว้เป็นแบบโรงแรมอะ
เออ
ถ้าเกิดอยู่กับผัวเกินห้าวันวันที่หกไม่ต้องไปนอนในห้องตัวเองในห้องโรงแรมเพราะอะไร
เออ เออ
มันอยู่นานไปเดี๋ยวมันเป็นปลาตาย
เออเออ
เนาะ
พอห้าวันผ่านไปต้องไปนอนที่อื่นแบบว่าทำตัวเป็นปลาเป็น
เออถ้า เออ
เล่นตัวนิดนึง
เออเนาะ
เออเป็นตัวเออเว้ย
ต้องเล่นตัวนิดนึงนะ
เป็น
เออดีนะ
ต้องออเวเล่นตัวนิดนึงเนี่ย
เออตัว อืม ตัวเนี้ยอืม
พี่พี่ก็มีบ้านพี่ธนาใช่ไหมใกล้
ถึงว่าดิ ฉันเป็นปลาตายตลอดเลยแต่
เออ
ๆอ่า
นามันไม่ชีวิตชีวาถึงว่าสิ
สวยขนาดนี้อะสวยขนาดนี้อ่ะเอาใช่
เออ
เออเออ
ไหม อ่ะกระพือปีกสิ
ดูปีก
บินจัดตัดอ่าเห็นไหม
นี่
ว้าวชอบจัง
รับรอง
ชอบจังเลยท่าเนี้ย
สอนกระพือปีก
รับรองผัวรักที่สุด
ไม่ได้ตายแล้ว
เคล็ดลับดีๆนะคะเคล็ดลับดีๆ
ต้องรอ ต้องรอจะไม่หนีไปไหน จับให้มันคันให้ตาย
กลับมาเจอเราสามคนได้ทุกเมื่อนะคะ
ลงเก็บ
ได้เลย
ไป
จะ
จ้า
แล้ว
มีจะมีอะไรนะคะ มีอ่า
เออ
มีเคล็ดลับดีๆ
อ่า
อืม
ว่าจะอยู่อเมริกาให้รอดต้องทำยังไง
เนี่ย เออ
อ่าฮะจ้า
อ่าใช่ไหมเนี่ย
เออ
จ้า
พี่แพทเขาก็จะรู้ว่า
อืม ได้
แบบเขาเรียกอะไรนะคะ แบบว่าเอาตัวรอดมาถึงวันนี้เก่งที่สุด
อันนี้เรื่องเก่ง
เก่ง
นั่น
อันนี้เรื่องเอาตัวรอดนี่เป็นที่หนึ่ง
มาก สุดยอดเข้มแข็ง
ยอมรับ
เจ้าแม่
แกร่งแกร่ง
จากตรงนี้ไปตรงนี้จากตรงนี้ไปตรงนี้กูวิ่งขึ้นไปโน่น
เจ้าแม่เจ้าแม่อ่ารู้ว่าจะไปไหนอ่า
ผู้หญิงแกร่ง
เออมาได้หมด
ผู้หญิงแกร่งทำได้ทุกอย่างนะ
อืม
มือถึง ปากถึง
ได้หมด
นมถึง
นมก็ถึง อืม ได้หมดทุกอย่าง
อืม
เอาละเราจะไปกันดีไหมเนี่ย เพราะว่าเราก็จะเป็น
แทนแล้วนะ
เรา
ปลา
คะแทนแล้วนะ
ก็เป็นปลา
เราจะเป็นปลาตายแล้ว
คะลา อาลาลากัน
เราตากแดดอีกหน่อย
เนาะ
ทาเกลืออีกหน่อย แห้งเลย
ตอนนี้แห้งแล้วจ้ะ
ที่อเมริกาเขาก็ชอบผู้หญิงแทนๆไม่ใช่เหรอพี่
เอ
ใช่ป่ะเราก็ต้องแบบว่าเนี่ยต้อง
ออย่างเงี้ยชอบผิวงี้ผิวเงี้ยเนี่ยนะผิวเงี้
สวย
ต้องมีสีนิดนึงอ่ะแต่ถ้าอยู่นานกว่านี้ไม่แบบนี้แล้วพี่มันจะไม่น้ำผึ้งแล้ว
ยได้เงี้ยได้ เออ เอาเกลือมาทาแม่งแล้วจะทอดแม่งแต่ปลาเดียดเดียว
มันจะไม่น้ำผึ้ง
ตอนนี้ปลาเป็นก็ไม่เป็นปลาตายเป็นปลาเป็นปลาแดดเดียว
ปลายปลายเกลี่ยมแบบว่าดำปิ้งดำไหมไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเดียด
ฟ้าขึ้นหมดเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไอ้นานาก็บอกว่ากูสองแดดแล้ว
โอ้ ดำแต่ดูพี่ธนาเขายังขาวสวยหมวย
เดี๋ยวอ่ะ ไม่
เอ็กน่ารักอยู่เลยนะคะ
แค่ช่วงนี้จ้ะแต่นี่อะดำปือเลย
ดูดูดูพี่ใครจะไป
เหลือตอนนี้จะเหลือสองแดดแล้ว ไปแล้วเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจ้าขอบคุณมากที่มา
อ้าวค่ะลาค่ะพี่ลาเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี
ขอบคุณนะคะ
เยี่ยมนะจ๊ะบ๊าย
ค่ะสวัสดีนะ
สวัสดี
บาย
คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
มู